สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านตำซะ แอดพัฒนาการ ห้าสิบสาม แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นหนึ่งในสามสาขาของร้านอาหารไทยอีสานผสานกับซีฟู้ดสดๆจากมหาชัย ครองใจลูกค้ามาตลอด ห้า ปี เพราะความโดดเด่นของรสชาติที่แซ่บจัดจ้าน โดยเฉพาะน้ำปลาร้าสูตรเด็ด จากอุดรธานี สะอาดถูกสุขอนามัย และวันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมานำเสนอมากมาย อย่างเกาเหลาหอยแครง หอยแครงสดไซส์ใหญ่ตำกับน้ำปลาร้าสูตรเด็ด ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อน ไก่บ้านแท้จากอุทัยธานี ต้มกับใบมะขามอ่อน เปรี้ยว หอมกลมกล่อม ปลาช่อนโบราณ ราดด้วยน้ำจิ้มสามรส ยำปูม้าไข่ ปูม้าดองเองด้วยน้ำปลาอย่างดี การันตีความอร่อยเลิศ โดยคุณหมวยเจ้าของร้าน ไม่รอช้าแฟนๆรายการ ตามกูรูอาหารคุณหรีดและพี่พันธ์ไปร้านตำซะ แอดพัฒนาการ ห้าสิบสาม กันเลยครับ
เรียนอยู่กับเจ้าของร้านนะคะร้อยตำรวจโทหญิงกัลยาโชคสุขนำชัยคุณหมวยขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาตำซะแอดพัฒนาการห้าสิบสามตำเกาเหลาหอยแครงเลิศยังไงคะ
ใช้หอยแครงสดๆเลยค่ะ ลวกออกมาได้ที่ลูกค้าสามารถจะสั่งให้สุกมากสุกน้อยได้เลยค่ะ ตำร่วมกับน้ำปลาร้าของเราเป็นปลาร้าจากอุดร
ค่ะ
ต้มปรุงด้วยสูตรเด็ดของที่ร้านเลยค่ะ
เอาไปอีกหนึ่งตำ
คือยำปูม้าไข่ค่ะ เป็นปูม้าไข่ที่ดองด้วยน้ำปลาอย่างดีนะคะ แช่ในตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้นตำร่วมกับมะม่วงเปรี้ยวนะคะ รสชาติแซ่บสามรสอร่อยมากค่ะ
เราไปกันอีกหนึ่งแซ่บ
ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนจะเลือกไก่บ้านแท้ๆจากอุทัยธานีนะคะ เคี่ยวให้ได้ที่แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไปก็จะได้กลิ่นหอมของใบมะขามอ่อนอร่อยมากค่ะ เมนูต่อไปคือเป็นปลาช่อนโบราณนะคะ ใช้ปลาช่อนตัวใหญ่ประมาณ แปดถึงเก้า ขีดนะคะ ทอดนะคะ ให้เหลืองกรอบอย่างดีแล้วก็ราดด้วยน้ำราดเปรี้ยวหวานเค็มอร่อยค่ะ
ไปอีกหนึ่งเมนู
ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ เราจะใช้ปีกกลางสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ ทอดเหลืองกรอบพอรับประทานอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
เปิด สิบโมงเช้าค่ะ ถึง สามทุ่มค่ะ
และมี Delivery ไหมคะ
ผ่านทาง ไลน์ แมน นะคะ GrabFood แล้วก็โทรสั่งทางร้านได้เองด้วยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สี่เก้าห้า สี่สองสองแปด หรือ ศูนย์เก้าหก ค่ะ สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ ค่ะ
หรีดต้องการันตีความอร่อยที่ตำซะแอดพัฒนาการห้าสิบสามเริ่มกันตั้งแต่ตำเกาเหลาหอยแครงยำปูม้าไข่ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านตำซะแอดพัฒนาการ ห้าสิบสาม ตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการ ซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม เข้าซอย สามร้อย เมตร ร้านอยู่ขวามือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูของเราวันนี้ค่ะต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนกับร้านตำซะแอดพัฒนาการ ห้าสิบสาม ค่ะ นำไก่บ้านนั้นมาสับเตรียมพักไว้ต้มน้ำสต๊อกไก่ค่ะตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดและหอมแดงใส่ไก่ที่เราหั่นลงไปเลยตามด้วยบีบน้ำมะนาวสดๆน้ำปลาอย่างดีและน้ำมะขามเปียกใส่ใบมะขามอ่อนจริงๆเพียงเท่านี้ท่านจะได้ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนที่อร่อยเลิศวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดคลี่เมชือ